ในขณะนี้ ออฟยังไม่รู้ตัวเลยว่าโดนหลอกมาทำอะไร เดินมากลางป่า เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงคนทางขวาไหม <laughs> อยู่ในป่าเหรอ เขาเข้าไปทำอะไรในป่า เรามาทำอะไรที่นี่ บางครั้งเราก็ต้องเดินตามหัวใจตัวเองอ้าวมีตำรวจมาด้วยเว้ย อย่างนี้ ตำรวจเขาจะจอดไหม เขาไม่จอดใช่ไหม
พาไปส่งเมืองหน่อย ปล่อยให้คนนี้เขาเดินของเขาขึ้นไป
<laughs>
อยากจะเดินไปถึงนู่นก็ให้เขาไป
คือต้องบอกตามตรงว่าจียังไม่รู้นะว่าไปแล้วมันจะเป็นยังไง ไม่ได้มีปักอะไรไว้เลยนะ แค่แบบอยากรู้อยากเห็นเฉยๆ ตอนนี้เรากำลังเดินผ่านเกรฟยาร์ดอันใหญ่โต กว้างขวาง ถ้าจีมาคนเดียวจีก็คงสยองสยองนิดนึง
ดูดิแล้วพอมีคนมาด้วยนะ เขาก็จะ
<laughs>
กล้าแบบว่า เหมือนกินดีหมี
ก็มีเพื่อนมาเนาะ
แต่คนมาเนี่ยเขาไม่ได้
ฮะ
เคซี่เท่า
ก็อุตส่าห์จะพาไปดูสถานที่สวยงามไง ที่คิดเอาเองนะ คิดเอาเองว่ามันต้องสวยงาม
ก็ ส่วนมากจะ ผิดหวังประมาณครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อย
เอาอย่างน้อยเราก็ได้ไปเนาะ เห็นไหมเราอยู่ท่ามกลางหุบเขามันก็ต้องสวยอยู่แล้ว ทำไมแถวนี้มันมีกลิ่นเหม็นไหม้วะ เหม็นไหม้อะไรอ่ะ อุ้ย แมงแมลงอะไรไม่รู้อ่ะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว และแล้วก็มาถึงจนได้ ทะเลสาบที่เรานั่งกระเช้าผ่าน อันนี้คือเส้นกระเช้า ผ่านขึ้นไปข้างบน อันไกลแสนไกล ว่าแต่กระเช้ามันหายไปไหนหมดอ่ะ กระเช้าหายไปไหน คือวันนี้เขาปิดก็จริง แต่นึกว่าถ้าเกิดว่ามันปิดก็คือจะห้อยกระเช้าแบบห้อยทิ้งไว้ไง แล้วกระเช้าเขาไปจอดไว้ตรงไหนอ่ะ เขากลัวคนขโมยเหรอ
ว่า
ไม่มีที่นั่งกินเลยว่ะ นึกว่าจะมานั่งกินซะหน่อย จินตนาการไว้สูงมาก
นั่นสิไปคิดว่าเหมือนยุโรปได้ไงวะ
อ่ะตรงนั้นไง ตรงนั้นมีที่นั่ง เดินไปได้ไหม เจอทางลงไปทะเลสาบ <laughs> ที่จีจินตนาการขึ้นเอง ว่ามันต้องดี มันเดินได้ใช่ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าเดินแบบฉับๆมากอะ เฮ้ยใจเย็นรอด้วยดิ
ได้ อุ้ยทำไมมีเปียกๆด้วยอ่ะ
อุ้ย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  ฮะ มันเดินได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
มันมีความรู้สึกเปียกๆด้วยอ่ะ เหมือนตรงนี้คือชุ่มน้ำ
อ๋อเหรอ เดินตรงนี้ได้ไหม เออ นี่ไงมันมีทางเดินว่ะ
เนี่ยก็หวาดเสียวอยู่แล้ว
<laughs> เหมือนมีคนกลุยทางมาให้แล้ว นี่ไง นี่ไงที่ร่มที่ร่ม ที่ร่มละที่ร่ม นั่งนี้เลย ตรงนี้วิวดี
นั่งได้คนเดียว
ตรงนี้ร่มกว่าไหม แต่ตรงนี้ไม่มีที่นั่งนะ <laughs> อ๋อ สันนิษฐานก่อนนะ อ๋อถุงอ๋อ มีโคซองอันนึง อันนี้กินอันนี้ก่อนเลย นี่ชีสชีสชีส ชีสตรงไหนวะ ยังไม่เจอชีสเลย เดี๋ยวชีสจัง
อืม
แป้งอันนี้มันเหมือนแป้งโรตีเลยอ่ะ เจอชีสแล้ว นี่ไงขาวๆ อันนี้สปินัช หลุด โอ้ยหกหกหก สปินัชอร่อยว่ะ
นี่ไง ปีเนี้ย อืม อืมโอเคดีกว่าขนมปังชีส
อันนี้ครัวซองไส้ช็อกโกแลต ไม่มีไส้แยมนะมีแต่ช็อกโกแลต
แกงช็อกโกแลต <chuckles> อันใหญ่แต่ว่ามีไส้ช็อกโกแลตอยู่ตรงกลาง
ฮะ เก็บไว้กินตอนเย็นดีกว่าเอาแยมใส่แยมทาที่บ้าน
เป็นเซรามิก
<laughs> โอ้โหดังกรวบเลย
อืม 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 เหมือนกับอะไรวะที่ไทยอ่ะ
อ๋อ ไอ้ขนมขี้ใช่ไหม
เฮ้ย มันมีครีมด้วยนะ
ผิงไงขนมผิงอะไรเงี้ย อ๋อมีครีมอยู่ข้างในด้วยเหรอ
เออเหมือนขนมผิงแต่ว่ามันเป็นขาวล้วนแล้วก็มีครีมอยู่ข้างในด้วย
อยากชิมมั่ง อืม อร่อยเหรอ อืม ครีมแข็งๆนะไม่ใช่ครีมแบบครีมนะ เหมือนกินว้าย
<laughs>
เหมือนกินน้ำตาล <laughs> หล่นไปแล้ว
เนี่ยอยู่เนี่ย
เจ้าที่ขอ
โอ้
อะไร อะไร อะไร
กรอบมากมากมากเลย
เออ เอาไหมอ่ะ
เดี๋ยว มันมายืนอยู่ตรงนี้ได้ไง
มันเดินมาสิ <laughs> เดี๋ยวมันจะมาไหมอ่ะ
รู้แล้วแต่ว่ามัน เฮ้ยมันไม่เดินลงมาหรอก <chuckles> ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้มีหญ้า
แต่มันมองมาที่เราอ่ะอุ้ยทำไงดีอ่ะแต่มันมองมาที่เรานะมีคนอยู่แถวนี้ใช่ไหมเขาช่วยเราได้ใช่ไหม
เห็นไหมอันนี้เขาพามาเดินแน่
อ๋อเขาพามาเดิน <laughs> ตกใจหมดเลย
ขนมแท่ง เบงเบงสีขาว
เบงเบง
โอ้มันก็ เป็นก็
นึกว่าวัวมาเองซะอีก เขาพาวัวมากินหญ้า เหมือนเรามาหาหญ้ากินเหมือนกันนะ วัวมันกินต้นไม้ด้วยมันไม่ได้กินหญ้าเนาะ <laughs> จริงๆก็เดินมาตรงนี้ได้นะเนี่ย วัวมากินต้นไม้ อุ๊ยอุ๊ย <laughs> จับวัวได้ปะ <laughs> โอ้ไม่เอาดีกว่าเนาะ เฮ้ย
<chuckles>
วัวมันตาขวางอ่ะ
อ๋อ
ลูกฟิกล่ะ ลูกฟิกสดๆนะ
E, e.
อร่อยมากเลยอ่ะ
Një kilogram ta bëjmë.
เมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อยมาก
E, me buk,
ไม่น่าเชื่อเลย
me djath, me djath, me buk. Psomi?
นี่คือเครื่องชั่ง
Ja,
ในเครื่องของเขา
เครื่องชั่งของ เขา
ja, një kilogram.
นี่เป็น
นี่
Ja.
โอ้
2 กิโล
โอ้ นี่เป็นวิธีการชั่งสมัยโบราณ
E.
ภาษาญี่ปุ่นเลยนี่กิโล
เฮ้ อุ๊ยอร่อย อร่อยกว่าของที่แห้งอีกเนาะ
อะไรกว่าของแห้งเยอะโอ้ no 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 no
เขาให้
Ja.
ยังไงก็จะถอน
<laughs> ปาเลมีเด
Ciao, ciao,
ไม่มีเลย
เจ้า
faleminderit ju. Zoti ju bekoftë.
เออ
Ciao.
นี่อันนี้ beautiful กว่า อันนี้สวยกว่า
Ja.
เมื่อกี้เขาเอาอันนั้นมาใส่ เอ้ย อันทำไม อันนี้ที่สวยกว่า
Ma mirë kjo, ma mirë kjo. Ja.
<laughs> สวยสวย
Ja.
รถมาจอดพอดีเลย ขึ้นเลย ปิ้ง เขาเก็บตังค์
อ๋อ
สองคนเท่าไหร่
80
เอาทอนมา20เนี่ยเหรอ
อ๋อ
มีตั๋ว ด้วย
thank you
ขามาไม่มีตั๋ว โบ
มีช้อนให้ด้วย
โลนิกเหรอ <laughs> โบโลนิก บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่
โอเค
Thanks
thank you
นี่
มีช้อนให้ด้วยเว้ย
มีช้อนด้วย เรานั่งไหม
มัชเมลโล่เขาบอก มัชเมลโล่ทำไมเป็นสีฟ้า ไม่ได้เปรี้ยวอย่างที่คิดฮะออกมิ้นท์เย็นๆมากกว่า
อันละ
อันละ20 บาท60เล็ก
มันอยู่ที่โคนด้วย ถ้าเกิดว่าโคนดีหน่อยก็แพงหน่อย
เออก็เขาก็บังคับเอา2ลูกด้วยถ้าคนแบบใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นช็อกโกแลตนะ
อ๋อ กินดีให้ชิม
นะ อันนี้บลูเบอร์รี่เปรี้ยวๆเปรี้ยวนิดนึง นี่แหละ
เฮ้ย อร่อย อันนี้อร่อย
<laughs> เอาเลือกอะไรก็อร่อยกว่า
อันนี้ก็อร่อย เหมือนกินโยเกิร์ต เปรี้ยวๆ อร่อยสองอันเลย โอ้
อันเนี้ยมันธรรมดาแล้วบลูเบอร์รี่เรากินบ่อยตอนไปยุโรป
20 บาท 20 บาท นี่เอาอันนี้
บราว
เมื่อกี้เราเลือกโอริโอไป ทั้งหมดเท่าไหร่
4,000เอ้ย470เล็กก็ประมาณ150กว่าบาท